Unboxing Etude Cross BT21 คอลเลกชันนี้จะมีทั้งหมด 3 อย่างก็คือ Eye Palette Fixing Tint แล้วก็ตัวซุนจองโทนเนอร์ แต่ว่าเราซื้อมาแค่ตัว Eye Palette กับ Fixing Tint นะ เริ่มที่ Eye Palette เราซื้อมาเป็นสีเบอร์ 2 ชื่อสีว่า New Year Party ด้านหน้าตลับก็จะมีน้อง BT ทั้ง 7 ตัวใส่ชุดกระต่ายอยู่ ส่วนด้านในจะมีสีทั้งหมด 6 สี แล้วก็มีแปรงให้ 1 อัน สีก็ประมาณนี้เลย ตัว Fixing Tint เราซื้อมา 2 แท่งนะ เป็นน้อง RJ กับน้องมัง ของ RJ จะเป็นสีเบอร์ 2 ชื่อสีว่า Peach RJ สีก็จะออกโทนส้มๆ Peach Peach ส่วนของมังจะเป็นสีเบอร์ 4 ชื่อสีว่า Dancing Rose MANG สีจะออกเข้มๆหน่อย ลอง test กับแขนแล้วก็จะสีประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้เป็นกระเป๋าผ้าที่แถมมากับตัว Eye Palette เป็นสุ่มมานะ เราได้เป็นน้อง RJ ใส่ชุดกระต่าย น่ารักมาก